นี่คือร่องรอยโบราณสถานที่เคยมีความรุ่งเรืองในสมัยทวารวดีในเมืองนครปฐมเรียกชื่อกันว่าวัดพระเมรุ ร่องรอยสถูปโบราณอายุกว่าพันปีที่หลงเหลือเพียงซากฐานอิฐเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลาประทับนั่งห้อยพระบาทขนาดใหญ่ถึง5องค์ปัจจุบันได้ถูกอัญเชิญไปหลายสถานที่ได้แก่ 1. พระประธานในอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม 2. ประดิษฐานทางทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์ 3. พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพ 4. พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 5. พระศิลาเขียวในวิหารวัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชี้ให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของโบราณสถานแห่งนี้เมื่อพันกว่าปีก่อนที่ปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากฐานอิฐกลางเมืองนครปฐมเท่านั้น